และนี่คือสปอยแพทช์ใหม่กวางบาดเจ็บเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากวางที่เราคุ้นเคยในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่ากัน ไปดูกันเลย ถ้าไม่หัวใจติดตามคอมเมนต์ระวังไม่ได้ไซบอกนะ ไม่มีไซบอก MongU มี ถ้าเจ้ากวางมันบาดเจ็บเจียนตุยแบบนี้ เป็นคุณจะช่วยหรือไม่ ไม่เป็นที่แน่ชัดว่าเป็นใครหรือเป็นตัวอะไรกันแน่ ที่ทำให้เจ้ากวางผู้เป็นอมตะตัวนี้ กลายมาเป็นสภาพสัตว์ป่านอนกองอยู่แบบในภาพนี้ แต่ที่รู้ๆสิ่งที่จะทำให้เจ้ากวางเป็นแบบนี้ได้ ต้องเป็นอะไรที่อันตรายระดับมหันตภัยครั้งใหญ่อย่างแน่นอน นี่ก็คือข้อความที่ทางเกมได้สปอยออกมาสำหรับ patch หน้านั่นเอง ดูเหมือนว่าในวันเสาร์ที่จะถึงนี้เจ้ากวางจะตกที่นั่งลำบากเอาซะแล้ว ซึ่งถ้าถามว่าตัวอะไรในป่ากันแน่วะที่จะทำเจ้ากวางถึงขั้นเขาหักได้พี่ก็คิดว่าคงไม่ใช่ทั้งเจ้านกฮูกกับแกะหรอก เพราะมันไม่เคยยุ่งกันเลย แต่แต่แต่พี่ไปเห็นข้อมูลที่บางคนเขาลือๆกันมาเหมือนกันว่า มีอสูรกายที่ซ่อนอยู่กลางป่าอีกตัวหนึ่งที่ทำร้ายเจ้ากวาง แล้วเกมก็ได้สปอยออกมาแล้วด้วย เหมือนกับตอน patch biome ภูเขาไฟที่มีสัญลักษณ์แกะใบตาม map นั่นแหละ ถ้าน้องๆเพิ่งเล่นอีเวนต์ฮาโลวีนมา คงจำกันได้ว่าใน map เนี่ย นอกจากจะมีฟักทองเต็ม map แล้ว ก็ยังมีหยากไย่ขึ้นตามต้นไม้เต็มเลยด้วย ถ้ามีหยากไย่อาจจะหมายความว่าสัตว์ประหลาดตัวใหม่ก็คือแมงมุมนั่นเอง แล้วยิ่งมุมในภาพพรีวิวเป็นมุมสูงเนี่ย ก็อาจจะเพราะว่าแมงมุมนั้นอยู่บนที่สูงและมองลงมาตรงกวางที่บาดเจ็บ เลยออกมากลายเป็นภาพนี้ก็ได้ แต่ยังไงเราไปรอดูกันวันเสาร์ดีกว่าเนาะ แล้วน้องๆล่ะจะช่วยกวางกันไหมหรือคิดเห็นกันยังไง อย่าลืมคอมเมนต์นะ